มันจะมาไหมค่าซีดมาค่าซีด ฉากหลังเป็น FIFA.com นางกระต่ายอีกไหมโอ้ยดำๆมาวะบอกแล้วทำอะไรเต๋ามือทองไม่ได้หรอก สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online 4 นะครับ มาวันนี้ผมจะเติมอีกนะครับ 5,000 บาทจัดไปแลกแล้วครับเรียบร้อยอีก 5,000 บาทนะครับเป็นรวม 2 คลิปก็ 15,000 15,000 เบาๆทะแดนได้มาแล้ว ได้มาแล้วฮะตัวนี้ครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมฝากสนับสนุน product ของผมด้วยนะเดือนนี้กันยายนนี้นะครับซื้อ1แถม1นะครับผมแล้วก็ครีมแฮนต้อมนะครับผมโอเคแค่นี้แหละนะที่เติมเยอะจังอ๋อ ก็นี่แหละครับเงินจากการขายครีมก็เอามาเติมเงินนี่แหละฮะเอาไปทีละ20แล้วกันทีละ20แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเอาถ้วยมาเอาไอคอนนะฮะดูด้วยครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ 5,000 บาทในครั้งนี้ หมดไปแล้ว100ฮะไม่ได้อะไรเลยครับ น่าได้มาถ้วยเดียว200เหรียญได้มาถ้วยเดียวให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
Okay.
ไอคอนมาเยี่ยมไปทีละ10บ้างครับไปทีละ10 3ถ้วยนะเห็นไหมครั้งนี้ไปทีละ10ดีกว่าเว้ยได้ถ้วยเยอะกว่านะได้ถ้วยเยอะกว่าไปทีละ10ครับไป ไปทีละ10ถ้วยมาหน่อยลูกถ้วยมาหน่อย
Okay.
ถ้วยหนึ่งมาปึ๊บ ไปต่อฮะไปต่อครับ
Okay.
1ถ้วยดูที่ 5,000 ผมจะได้ไอคอนจากอันนี้เท่าไหร่เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเหลือไว้เกือบจะได้ไอคอนแล้วไงทีละ10เว้ยไม่มาเลยเว้ยเฮ้ยไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย นี่อย่างวะเฮ้ย อีกอันเดียวโอ้อีกหลายอันอยู่นะเพื่อนไม่เอานะไม่เอานะเพื่อน อึ๊บ ไม่งั้นเอามาถ้วยมาอีก ไปรัวๆครับไปรัวๆ ไปรัวๆฮะไปรัวๆ7ครั้งมาทีละ10คุ้มกว่านะถ้าจะเน้นเอาถ้วยนะ เน้นเอาของข้างล่างเนี่ยมันของมันดีอยู่นะ ของมันโอเคอยู่นะ เรียบร้อยครับไม่ได้ฮะ ขาดอีก2อันเองก็จะได้ไอคอนละ เดี๋ยวว่ากันนะครับสุดท้ายนะครับสรุป ได้ไอคอนมาเพิ่มอีกแค่2ใบ
2,000 years later.
มาดูนะครับว่า 5,000 บาทผมจะได้เพิ่มเท่าไหร่นะฮะอันนี้มี 75,000 นะครับ 5,000 บาทผมจะได้เพิ่มมากี่ M นะครับ ได้เพิ่มมา 12,500 M เอามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ผมจะได้เปิดไอคอนกี่ชิ้นนะฮะไอคอนทั้งหมด5ชิ้นนะครับวันนี้เปิดไอคอนเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมา5ชิ้น5แพ็คนะเว้ยไอคอน5แพ็คนะเว้ยไอคอน5แพ็คนะเว้ย มา ลูกช่วยพ่อหน่อย ช่วยพ่อเปิดไอคอนหน่อยมา โอเค ใบแรกครับจัดไปครับมา FIFA Online 4จัดให้หน่อย ทรงนี้ทรงดีญี่ปุ่นไอ้เหี้ยใน โอ้นากาตะลูกพ่อเลยนากาตะ ไอ้นากาตะโอ้โหหัวแดงมาเลยยากุซ่ามาเลยว่ะ เชดโดโอ้โหเมสันกรีนวูดมาเม็ดเลยครับพรุ่งนี้ได้3แต้ม เอ้ยนากาตะมาเว้ยเฮ้ยมาลุ้น LH กันก่อนนะฮะ LH บวก5มา จะร่วงไหมลูก ไปลูกไป ไปลูกดูแขนยาวยูเซบิโอลูกไม่ใช่ใครอะ ยูเซบิโอลูก 4,200 M ลูก 4,200 M ลูก
Okay.
4,200 M ลูกไอตัวดีอยู่นะ มาดูบวก5นี้บ้างบวก5นี้บ้างไปต่อแล้ว ฮึบลูกเฮ้ย LH มาลูก LH มา เบอร์10ลูนี่ลูกได้เวนูนี่ 4,700 M เวนูนี่มา สุดยอด ไปต่อไปต่อเลย BOE สเปนกองหน้าแน่ๆกองกลางครับ เตียโก้อาคันตาร่าโอ้โห
Nope.
ใช่ไหมพูดชื่อถูกใช่ไหมเตียโก้เนี่ย ไปต่อไปต่อ หน้าไม่ enjoy เลย โอ้โห
Oh, hell no!
เป็นไงได้ เวลูนี่ครับผมติดเต็มหน้าเลย มาที่บวก5 90บวกด้วยนะฮะ3ตัวไปเลยครับ3ใบ3ใบมาเลยครับ MOG ครับผมบวก5แน่ๆครับโปรตุเกส ใครครับปีกขวาเบรนาโดซิวา 980M นะครับผม980ล้านนะครับโหดๆมีไหมมีมันโหดๆไหมตัวนี้มันดีกว่า5ใบไปเลยทีเดียว ทีเดียวไปลูกพ่อ BOE มาแรดฟอร์ดดูทรงแล้วได้แรดฟอร์ด จำได้เบอร์11แรดฟอร์ดมาคัสแรดฟอร์ดครับน่าจะ 1000M นะฮะ โอ้โหบวก4อ๋อดีใจไหม ดีใจไหมลูกได้แรดฟอร์ด ตำนานนะไอคอนนะ มีไอคอนก่อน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 นะ ไอคอนก่อนนะ ปูโย 1,400M เองเหรอ โอ้โห ไม่ลูก ไอคอนมา ยากเหลือเกินเนี่ยใครจะให้แมวผมกด พร้อมนะ ไปแมวกดแล้วแมวกดแล้วใครครับใครใครใคร นากาตะ นากาตะอีกแล้ว
Double kill.
เอาใหม่ แก้ตัวหน่อยลูกแก้ตัวหน่อยลูกไม่เอาญี่ปุ่นนะลูกแก้ตัวหน่อยนะ ไปต่อไปต่ออีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงหนึ่งสองสาม ไปต่อแล้วไปต่อ ไปต่อได้ใครไม่เอานากาตะนะลูก ไม่เอานากาตะนะลูก
แก้ตัวหน่อยลูก ไม่เอาญี่ปุ่นนะลูก
Triple kill. นากาตะหมดเลย พักก่อน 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 อะไรวะเฮ้ย GM คุยกันหน่อยดิ ฮะ ยังไง ยังไง GM เฮ้ย เอางี้กูใช่ป่ะ ฮะ เอางี้ใช่ป่ะ เอางี้ใช่ป่ะ เฮ้ย มาคุยกันหน่อยดิ อะไรวะเฮ้ยคืออะไร คืออะไร ฮะ GM มันยังไงอย่าให้ไปประท้วงหน้ากาลีน่านะเว้ยมา4ใบ2ตัวอย่าบอกคุณคนดู คือตอนนี้ผมได้มันมา3ตัวแล้วเนี่ยนากาตะเนี่ยจากไอคอนที่ผมเปิดเนี่ยทำไมอ่ะฮะอยากมาเทียบชั้นเต่ามือทองเหรอฮะโอ้แมวญี่ปุ่นที่ไหนเรามันไม่ใช่แมวญี่ปุ่น <laughs> มันไม่ใช่แมวญี่ปุ่น โอ้แมวสายพันธุ์ญี่ปุ่น โอ้โหโอ้โห เล่นซะแมวผมเป็นแมวญี่ปุ่นเลยว่ะ ไม่เปิดแล้วเปิดเองดีกว่า
Okay.
เปิดเองดีกว่า เปิดเองดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมเปิดเอง แจกเยอะปรับเรทโอ้โหผมไม่ได้ชื่อแมวแล้วนะชื่อนากาตะ <laughs> ไม่เอามันเป็นแมวตัวเมีย สู้จานใบได้เลยแข่งกับซีแมน อีก2ใบละกระถะ มันจะมาไหมค่าซีดมาค่าซีด ฉากหลังเป็น FIFA.com นากาตะอีกไหมโอ้ยจำมาวะ ใครวะเอสเซียง มี 20,000 M หลอกล่อหลอกล่อดีนักใช่ไหมฮะ หลอกล่อดีนักใช่ไหมบอกแล้วทำอะไรเต๋ามือทองไม่ได้หรอก นี่ รู้จักติดเต๋าน้อยไปซะแล้วนี่เต๋า STP นะเว้ยเฮ้ยเอาไงอ่ะเนี่ยเต๋า STP นะเว้ยติดเต๋านะเว้ย เอ้เอาแมวมากดอีกสักครั้งไหมเอาแมวมากดอีกสักครั้งไหมดูสิว่านากาตะมันจะออกไหมหน้าเราออกจากเกาหลีเจนนี่แบ็คพิงจีซูโรเซ่ก็ว่าไปสิใครมาตั้งให้เราเป็นนากาตะใช่ไหมถูกไหมครับไม่เอานากาตะแล้วนะเอาดีๆลูกมั้ง ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึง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  มาลูกไป ไปลูก ไม่ใช่นากาตะนะลูก เอาฮอลแลนด์มา ใครวะ แฟงเดอร์บู เน่ากว่านากาตะ ไม่ work ว่ะ ให้แมวกดเองไม่ work ผมกดเองดีกว่า บอกเลย ผมกดเองดีกว่า โอ้โห แฟรงค์เดอะบัวครับแฟรงค์เดอะบัว เราถือว่าเราเปิดไล่เกลือไปแล้วเมื่อกี้แฟรงค์เดอะบัวออกมาเราเปิดไล่เกลือไปแล้วครั้งนี้นะครับมา บวก8แน่ๆประตูออกไปก่อนเลยครับ
3,000 years later.
ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผมป๊อกบาร์ต้องมาแล้วถูกต้องอยากได้ป๊อกบาร์มากๆอยากได้ป๊อกบาร์มากๆเลยนะครับผมอ่ะ อีกสักทีนะฮะคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Double Tree นะครับ ใครที่อยากผิวดีผิวใสนะครับผมต้อง add ไลน์ที่ @line Double Tree นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่น ประจำเดือนกันยายนนะครับซื้อ1แถม1นะครับทุกอย่างเลยนะครับทั้งครีมโฟม ตื่นเต้นว่ะมือสั่น เฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอให้ได้แมนยูมาทีเถอะ ขอให้ได้แมนยูมาทีเถอะ910 คนแล้วมา จังหวะนี้ GR บวก8พร้อมกับค่าซีด นะครับ ไป ใครครับขาวๆมาสตาร์สีขาวเวโรนี่หรือเปล่าเยอรมัน CM โทนี่โครส โทนี่โครสครับผม 16,000M โทนี่โครสทำไมถูกชะตากับโทนี่โครสวันนี้
Okay.
โทนี่โครสโทนี่โครส stat 107นะฮะถือว่าโอเคนะครับ โหดนะฮะโทนี่โครสบวก8ถือว่ากลางๆไม่ได้โหดมาก ไม่ได้โหดมากคลิปนี้ดีที่สุดคือ SCN PGR บวก8คือโทนี่โครสผมได้โทนี่โครสมา2ปีแล้วเนี่ยเอามายืนตรงกลางได้นะ FP 18ก็ได้อยู่ เด็กมาดริดไม่ควรพลาด GM ไม่มาหรือเปล่า <laughs> แล้วก็นี่ครับตัวโหดผมเอเซียงเรียวมาดริดด้วยมาอยู่เคยอยู่ดีไม่ดีผมอาจจะได้ทำเรียวมาดริดนะ full มาดริดนะเผื่อได้ทำ full มาดริดนะครับเนี่ย ลามอสก็มี ลามอสก็มีบวก8อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับฝีมือการกดของแมวผมนะครับแพงดูบัวนากาตะนากาตะนากาตะ
Triple kill!
โอเคครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย